ถ่าย วิดีโอไว้ก่อนเนาะ ในที่สุดก็มาถึงศรัทธาญาติโยม วัดบ้านแสน โอ้โห การเดินทางสุดยอดมาดูศิลปกรรมล้านนาผสมกับไต ยอดแห่งความสวยสดงดงามเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในบริเวณพระอุโบสถ มีศรัทธาญาติโยมคอยต้อนรับละ
เนี่ยพระสูงนั่นน่ะแข็งๆน่ะถ่ายรูปพระสูง
โอ้ หันแล้วค่ะยกไปอยู่วัดปุ่น สวยขนาดเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อว่านอกในป่าในเขาจะมีของสวยสดงดงามขนาดนี้ มาละคุ้มค่าเหนื่อยเลย เดี๋ยวเก็บวิดีโอก่อนเดี๋ยว นี่ศรัทธาญาติโยมเนาะ ดูเนอ ถ่ายไปเฮยโยมพ่อโยมแม่ได้ดู ความสวยสดความวิจิตรความตระการตาวัดในป่าในดอย หาที่ชมยาก วันนี้พามาเยี่ยมชมถึงสถานที่นี้ นะ สวยมากๆเลย ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้พบได้เจอ ได้มาเยี่ยมชมวัดนี้ โอ้ พลังรักศรัทธาในต่อบวรพุทธศาสนาเนาะ มีท่วมท้น มีหน้าพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเป็นเช่นนี้นี่เองเนาะทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ โอ้ย วิจิตรการตาสวยสดงดงาม ดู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 ตรงนี้ สวยงามมาก
เดี๋ยวถ้าถ่ายเสร็จก็ไปที่เจ้าวัดจะถ่ายรูปกับเจ้าวัดก็ได้
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ครับไม่เป็นไรลงทางนี้ผมจะไปคุยก่อน
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกับท่านเจ้าอาวาสก็ รอแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอสวยๆ นี่อันนี้ทำพา ศรัทธาญาติโยมมาเยี่ยมชมเนาะ นี่ นี่ อันนี้ดูข้างบนชัดๆ นี้เพดานวิหารเนาะ มีอายุเก่าแก่ หกร้อยปีเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ มาเยี่ยมชมดูได้ <laughs> อ่า อันนี้ธรรมะโบราณนะครูบาเนาะ อ่าธรรมะโบราณเนาะ เป็นนั่ง เรื่องศีลให้พรเนี่ยก็หาเนาะ โอ้ เปิ้นทำได้อย่างไรคนสมัยปะเก่าเนาะ คนสมัยเก่าแก่คนสมัยโบราณอ่ะ ทำได้อย่างไรอ่ะเป็นรูปพญานาคราชคดเขี้ยว แสดงเปิ้นก็ต้องมีความเชื่อในเรื่องของพญานาคราชเนี่ยเนาะ เรื่องของนาคของเนี่ย ระฆังโบราณ จิตรกรรมโอ้เป็นแก้วจีนเหมาะขนาด โอ้ อาจารย์ฟังไปเธอได้ถ่ายรูปก่อน แต่ปียังได้แต่งตัวเด้อ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งเราถ่ายวิดีโอกัน